อืม
สองไร่เข้าเนี่ยใช่ไหม
อืม
เขาไม่ได้ก่อนใช่ไหม ไม่ก่อนแล้วก็ไล่ข้อมูลทีนึง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุง แวะมาหาจันแอ้เนาะวันนี้เนาะ
ผม มาเยี่ยมจานแน่หน่อย
คุณ
สวัสดีครับ
จันแอ้มีปลาไหลไหมไม่ได้ถามหานกนะ
เออ
<laughs>
หาปลาไหลเลย โอ้หลายคือเรา
นะครับ หลายคือเก่า ไหนไหนปลาไหลอ่ะ
ไหน
โอ้ยเอียนหน่อย <laughs> อ๋อหลายคือเก่า ตัวหลัก
บนหลังนี้ครับเทพทันใจครับ
เทพทันใจ
เนี่ยลูกไอ้ชุดนั้นนี่มันยังไม่ได้ออกมาแยกเลยเนี่ย
อ่า อันนี้หนีตัน เขาแบ่งไปแล้วดูตัน
เดี๋ยวตันแบ่งไปแล้วนะ
ครับผม5 ต่อ 5ครับ
ฮะ
5,500
5,500ลุงเบิ้งนก5,500ดูลุง
ไม่ได้บอก
ครับ
โอ้โหโอ้โห
ว้า
จ่ายมาจำมาแล้วพวกนี้
แต่เขายังจะไม่เอายังไม่มาเอาใช่ไหม
จ่ายมาจำมา3,000แล้ว
มาจำมา3,000แล้ว ป้า5,500ว่าท่านว่าลุงคือขายคักขายแน่แต่
นกกาญจนบุรี
ลุงเป็นไงลุงว่า
จานเอก จัน
สวยไหมลุง
ผู้เร็วเรียกเร็วคารมหรือการคารมเรียกคำปูคำ
ป๊าดมาตัวใหญ่กักเลยลุง
เป็นไง
เรียกเร็วเรียก
ป๊า
โอ้
ด
ดี
งามอยู่
ยืนบักเตี้ยตอกปักเลยเนาะ
เนาะ
มาอยู่ผมได้จะเลย10 กว่า
ไอตัวที่ผมมาอยู่ที่มันไม่คูใช่ไหมน่ะ อ๋อที่มันหาง
ปากยาวเนาะปากยาวเนาะ
ตัวใหญ่นะลุงเนาะ
เออตัวใหญ่ไปเลยเลย
ตัวนี้ปิดไปแล้วใช่ไหมจันแอ้น่ะ
ครับครับ
5,500
ครับผมไม่รู้มีครับคาวุครับบ้านมี
ป๊า ดลุง
บ้านมี
5,500ไอตัวนี้เนี่ยจันแอ้น่ะ
ในนี้ติดนกติดพระนี่ครูครับนี่แล้วถึงครูอ่างสามคำ
ฮะ กวางสามคำ
ครับผม
คาพเนียด
มีคารม
ภูคาพเนียดเลยเหรอ
ติดแล้วครูใส่คลิปก็ยังอยู่
อืม
แบ่งไหม แบ่งเหมือนเดิม
ผมก็มีนี่เขาอยากได้ผมก็แบ่ง
โอ้นกหลายครับผมนกหลาย
นี่ก็นกใหม่นะครับมีตัวนี้ครูอ่างสามคำ
เอ้ยตัวนี้ก็สวยนะลุง ไหนตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ลุงปลดตัวนี้มาเบิ่งดูคืองามแต่ว่า
อ่าง สามคำ
ตัวนี้จากไหนเนี่ยอาจารย์
ตัวนี้มาจากไอ้ห้าแยกปากเกร็ด
ฮะ
มาเยี่ยปากเกร็ดครับ
นวล
นกฝึก อายุกงปีกว่า
นก อายุกงปีกว่า
มีที่
นกฝึกแล้วใช่ไหมน่ะ มันคูไหมมันคูหรือยัง
มีคารม มีครูแล้วเสียงกลาง
คูแล้วใช่ไหม ฮะ
เสียงกลาง
เสียงกลาง
กลางใหญ่ๆ มันถ่ายขน
มันถ่ายขน
ใช่ขนเต็มกรง
ก็เลยไม่
ทำไมมันเล็บขาว
นี่แหละ <laughs> เล็บขาวเล็บแก้วฮะนกเล็บแก้ว
โอ้
ปูอ่าง
แก้วสองเล็บ
สองเล็บสามเล็บเดียวหลัง ก้อย
อันนี้เดี๋ยวอาจารย์โอ้ตัวนี้ก็สวยครับผม
สามเล็บ
สวยหมดนกนี้นกตัวนี้นกก็ไม่ใช่เป็นนกใหม่หรอกนี่ก็นกปีกว่าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ฝึก
นก
รอมันขึ้น หลังจากนี่แหละ เดือนหมดเดือนนี่
หมดเดือนใช่ไหมครับโอ้เยอะคือเก่านะครับเนาะ
ออกไปไล่เหมือนเดิม
แวะ ถ้าแวะเวียนมาหาอาจารย์แอ้ก็แวะมานะครับผม
นี่นกใหม่ครับ
แวะมา ครับ
อันนี้สร้อยล่ามไอ้คอเลยครับ คอแตก
คอแตก
คารมนะครับ
สร้อยคอแตก นะครับโอ้
คารม
อาจารย์แอ้มีสูตรคัดนกใหม่ไหมเนี่ย
ก็ดูสร้อยคอล่ามล่ามตัวใหญ่ๆสนิบปีกหนาๆลักษณะปีก้
โอ
แข้งขาใหญ่แล้วก็เอา
แข้งขาใหญ่
แล้วแต่คนชอบ
เอ๊ นกเราขัดงามหน่อยเนาะลุง
งาม
อันนี้เร็วเร็วเร็วเฟือง
มี ตัวนี้นะ
มันนานๆยังมีกุก เสียงกลางขึ้น
นานๆค่อยมีกุก ไป จะไปไหนเนี่ยเราจะไปคอนบ่ายหรือจะไปอะไรต่อ
ไป เดี๋ยวจะไปคอนบ่ายครับ
ไปคอนบ่าย
ไปดูตอน มีนกอยู่แต่มันจะเข้ามาให้เราหรือเปล่า อันนี้เสียงเล็กนะครับ
ครับ
เสียงเล็กอารมณ์ป่า
อารมณ์ป่า
บาง นี่ก็นกพัดเสียงไว้ เสียงกลางๆนะครับ
ไป เดี๋ยวไปดูไอ้ จานเนกเอานกมาให้นะครับพี่น้องเนกนาโคกหินแห่เอานกมาให้2 ตัว ฝากอาจารย์แอ้มานะครับ นกมาทาง บางค่า นะครับผม นกมาทางบางค่านี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวแรก นี่ตัวให้อาจารย์แอ้
แค่ดีจะไม่ให้นัดเลยไปขายก็ยังไงไม่ถึงเอาแบบนี้ไป เนี่ยแบ่ง100 200ก็แบ่งกันไป
ไหนตัวไหน100 200
นก <laughs> นกใหม่ๆเนี่ย
ตัวไหน100 200รัดจะเอานก100บ่ ฮะ งัดเอาบ่
ลุงไรก็ไปแบ่ง100อยู่แล้ว
งัดเอาบ่
ลุงไรไปแบ่ง 300
นกใหม่ๆมันเยอะอยู่ของเรามันก็เยอะ
นกใหม่ๆนะครับผม โอ้ของ
เยอะโอ้เยอะ โรงพยาบาลเลย
ผมทำตรงใหญ่ๆ
เพิ่งจะขึ้นกรงไปเมื่อวานก่อนสองไอ้ตัวหนึ่ง
ไอตัวนี้เป็นไงเนี่ยจัน
หรือตันนะครับคารม
โอ
ตัน้คารมไง
หรือตันคาล่มตัวนั้นเดี๋ยวครับ
กลาง
ตันคารม ฝึกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เลยเป็นร้อยแล้ว
โอ้ฝึกเป็นร้อยแล้ว ที่ตัว5,500เนี่ยนะ เก่านะ
เหมือนเดิมนะครับนกยังเยอะเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จานเนกเอามาฝาก นะครับ พี่น้องครับ นี่ เป็นไงเนาะนกตัวนี้เอ้า ทายขนอยู่
มันไม่นั่นเขาก็ไม่เล่นแล้วมันห่างไปนาน
ก็เห็นไม่เอาไอ้อ่างออกเอาแต่ไอ้นั่นออก
ปีสองปีไม่ได้เล่นมันเลยแล้วมันเลื้อหมดแล้ว
นกถ่ายขนอยู่ ครับ เอาลุงพิจารณาดู ลุงพิจารณาดูเป็นไงบ้างจันแอ้เป็นไง
ก็โอเคเลย
สวยสวยครับตัวนี้
ตัวนี้มันสวยอยู่แล้วเนี่ยสวย
ปีกแข้งดี สีนวล
หลังเหลืองเต็ม เห็นไหมหลังเป็นลายอันเดียวกันเลยสองฝั่งติดกันเลย ไม่ได้
เสื้อคิดสตาร์ทติดง่าย
ตัวนี้ลงปีกแล้ว
เอาไปขุนให้สมบูรณ์ก็โอเคแล้วเนี่ยนกเนี่ย
อาทิตย์หนึ่ง ครับ
แต่นกแต่มันทำท่าจะยืนสูงหน่อยแค่นั้นเองเนาะ
ใครสนใจพี่เนียดก็มีแบ่งนะครับ
แต่มันก็นั่น
ฮะ
พี่เนียด
ปะเนียดหลังไหน
นั่นน่ะ
นี่นะ
โอ้ตัวเนี่ย
ปะเนียดหลังนี้เท่าไหร่
15เรียกว่า15ไม่บ่อยเท่าทุนนั่นแหละ
1,500 1,500นะครับพะเนียด โอ้จานแอร์นี่คัดนกได้อุ้มทุ่มดีเถอะปะเนาะ
คัดนกได้ดี
เออคัดนกดีคัดนกดีจานแอร์คัดนกดีครับผม โอ้หลาย
ตัวนี้สวย
ฮะ
ตัวนี้สวยอยู่
ตัวนี้นะลุง
ให้ทำให้สมบูรณ์หน่อย
เนาะเอากินกิน กินให้มันสมบูรณ์
อ๋อนิ่งแล้วนกนิ่งแล้ว นกมันนิ่งแล้ว
จันเนกเอามาให้จันเนกเอามาให้
นกไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะยืนอย่างนี้แหละ
ครับ นกยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมลุง
ไม่สมบูรณ์ ยืนอย่างเงี้ยยืนแข็งแข็ง
ไป ครับอาจารย์แอ้
ฮะ
ฝากเบอร์ไว้ก่อน
061843ครับ 8850
06 06
1843
1843
8850
8850
ครับโทรมาได้ครับ
นกเยอะเหมือนเดิมนะครับผมพูดเหรอ
สนใจนกฝึกนก
เดี๋ยวจะไปกินข้าวปลากันต่อไปครับพี่น้องไปเจอกันอยู่ป่าครับ เอาครับผม อาจารย์แอบมั่งไดเนาะเนี่ยเนาะ เอาตัวไหนมานะอาจารย์
อันนี้เอามาใส่นี่
เจ้าเพชร
มาจากโรงงาน นี่ครับ
ทันใจ
พวกผมก็มากินข้าวปลานะครับ พี่น้องครับไปครับผม
นกสไตล์ขายาว
ไปไปไปลุง เราได้อะไรมากินเที่ยงลุงวันนี้
มีปลาดุกมีไก่
มี
มี แกงหน่อไม้เนาะ โอ้ยสุดยอดเลยนี่
โอ้ยเบิ่งดูครับ
ตัว 35 บาทตัว
พี่น้องเอ้ยขอ
50 บาทยังน้อยกว่านี้อีกเจ้านั่น
มาครับขอหยาดก่อนพี่น้อง กินข้าวนำกันที่นี่
เขา กัน
ครับที่น้องที่นี่โอ้ว่ะจานแอร์พามาช้อปปิ้งไหม จานแอร์เอาบ่เนี่ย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 
แนวนี้
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาก็ไม่เปิด
ร้อน อากาศร้อน
ไม่เอาไม่เอาก็กินข้าว
ร้อน ตั้งแต่ไปลาวหนักก็กินไปหมดไป10 กว่าลัง
กินข้าวป่าเด้อพี่น้องครับผม
กินเลยพวกยกอย่างเดียวเลยยกอย่างเดียวเลย
มือนี้ โอ้
กินเล่นจัดเลย อยู่บ้าน
จานแอร์
อยู่บ้านเมียยิ่งเล่นยิบหายเล่นไพ่กันเนี่ย
กินมาทั้งปีไม่ตายมาตายเอา 3 วันนี่แหละ
มันเล่นไพ่
รสชาติเดียวกันลุง
มันเล่นไพ่
ไม่ต้องสืบ มือเนี่ย ข้าวกันมากินข้าวปลาแซ่บๆเอาขันไอเทพทันใจ
ชิมก่อนว่า รสชาติเดียวกันมาลองชิมก่อน
นกเขายังไม่เอาแล้วมั้งมันร้อน
<laughs> คือว่าใส่ต้นไม้กันนะ
อันนี้รสจัดขึ้นมาหน่อย
มีร่ม มีร่ม
มีลมอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
มีเปรี้ยวจัด
เฮ้ย
อันนี้รสชาติเปรี้ยวๆอันนี้ไม่ต้อง
เฮ้ย
อันนี้มันเยอะกว่า
เทเลยเหรอ
มันเยอะกว่า
ไม่ต้องเทหมดเลย
หันแล้วไปเสียงก่อน
เฮ้ยลุง
ไม่ต้องเทหมดไว้งี้ก่อน
เสียงเป็นไง
นี่
เนี่ยมันขึ้นมันเล่นอยู่มันไม่ได้ล้างต่อ
ถ้าเทหมดเดี๋ยวมันจะนะ
เอาเข่าแล้วลุงมาแล้วนั่น
นั่น
นั่นน่ะ
โอ้มาหาบักนี่ บักนี่ขันน้อยเดียวมาเลย นกหมานตัวนี้ นี่
เงียบเลย
นกหมาน
เฮียไหนลุงเฮียไหนลุงเสียใจแล้ววะ
นกหมานเนี่ย
นั่ง
ได้ยินเสียงมาเลยเนี่ยมีเสียงมีเสน่ห์
นั่งไงแสบเอ้า
นี่เสียงมา เสียงปลาดุกบ่
ออกมาอีกแล้ว <laughs> ขันขึ้นแตกหมดเลยทั้งสว่าทั้งนกเอี้ยงทั้ง
เทียบกันแล้ว
เทพทันใจ
คือว่าบักเทียบท่านใจไง เป็นเทพนก
มา
นกเขา หมอนน้อยนกเขาใหญ่ มา มาแตกมาเบิด เลี้ยงหางหมูหางละ80
นี่50 บาทก็คือเขาเนาะ
50 บาทคือเก่า ก็บ่ได้รสชาติก็บ่ได้
อืม เลยแตกต่างกันไปเลย เป็นแต่ใส่นกพวกใหม่หมดเนาะ
แม่น จะใส่
ตอนร้อนๆแต่พวกใหม่เนี่ย
ขอ
ว่านี่บ่ได้ใหญ่เกิน
กิ่งไผ่กิ่งนี่กิ่งแห้งนี่ครับหน้ารุ่น
เมื่อกี้เขาไปนั่นเด้
คือบ่เอาลูกชายมานำมากินข้าว
ไปไหนอยู่แม่ ใบ
นี่ก็หลานน้อยมาอีกคนแล้ว มันนี่แม่มันเอามา
มาอีกบ่ สองได้บ่
นี่บัตรที่สองเลยเนี่ย ไปใช้ไปไหนแล้วเนี่ย
นวด
มาอีกคนเนี่ย
หลังเดียว
แม่มันทำงานวันที่26นี้
หนึ่งหลานสองคน
สองคนเลยมัน
ปูเลยบ่
นี่ ลูก อันนี้นี่หลานพี่เมีย เพิ่งจะคลอดนี่พักฟื้นเพิ่งทำงาน20 กว่าเนี่ย26
จีนปีนกงว่าขันเนี่ยนก จีนแล้ว
ตัวใหญ่มันเล่นเหยียบน้องตายเล่นตัวเล็กด้วย มันชอบโดดเล่นเนี่ยขนาดเขายัง เหยียบ ไปป่านี่ทำไมขัน ใช้ไม่ได้แล้วนี่ขันอยู่แล้วเนาะ เนี่ยขัน ขึ้นไงก็ขันเนี่ย เป็นกรงอ่ะไม่ใช่กรงมันใช่ไหม เก่าแล้วมัน
สาว
ฮะ
น้ำ โยนให้มันมาใส่เบ็ดแล้วปลาไหลนะ
โอ้ครับพี่น้องอิ่มหลายอิ่มหลายทีนี้
นี่มันไปปีกหัก
ผู้เฒ่าเก็บของแล้วมากินข้าวปลาครับ กินข้าวปลากินข้าวปลาน้ำกันเรียบร้อยแล้วทีนี้
ปลาเผาเนาะปลาเผานี่กระทังแล้วก็ก่อไฟเผากินโอ้ใหม่ๆ เพื่อดี มักอยู่เลยคุยกันเนี่ยนี่ นั่นแท้ สองตัวเลยว่ะ
ฮะ
คุยว่าจะเอาสองตัวเลยนะว่ะ <laughs> ไป
<laughs> ให้ไปเล่นน้ำจากโตเนี่ย
หลัง ไม่กลัวคนเนี่ยไม้แย่ไม่สู้ มันจับมันจับทำได้มันขุดนกเนี่ย3 ปีแล้ว3 ปี โอ้ยบ้าน
น่าจะเนี่ยแขนรถได้ ง่ายๆ
มวยมาไปเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เจ็ดสีมาให้ดู ตอนเย็นๆไปดูค่าเชือกด้วยโอ้มันเลย
ชวามีกี่ตัวอาจารย์เนี่ย
สี่ ใหม่มีขันมีที่จะออกไปไล่ได้มีตัวเดียว ก็ขันเขาต่อเลย ไม่ค่อยอยากจะต่อเท่าไหร่นะว่า คนเขาเลี้ยงให้ข้าวมันกินเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก กระทะเดือดมีพอดีพม่า
ปันนั้นเป็นตะเลี่ยงอยู่เนาะ ปัน
ถอดเสียเลย
ของเฮาเนาะ
ถอดเสียเลย
เนาะ
เออถอดแล้ว
ปันของเฮาเป็นตะเลี่ยงอยู่เนาะ
เออ
ตื่น
ห่อนหลายลุงห่อนหลายครับ
เสียง มันมวน
บรรยากาศโอ้ยห่อนแห้งห่อนแห้งพี่น้องครับ
โอ้โถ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 
โอ้ยร้อนแรงเลยครับพี่น้องครับผมโอ้ยห่อนแบบ
ไม่ไหว
สุดยอดอีนะลุงเนาะห่อนไหมดูนะ
เราจะเอาลงเนี่ยไหมคึกคนนี้ไม่คึกเลย
ขนาด เพิ่งกินข้าวผมก็เสร็จเนาะครับโอ้ยห่อนหลายห่อนหลาย
ขึ้นเลยไอเมษา
อาจารย์แอร์เบิ้งครับเบิ้งบรรยากาศพี่น้อง ความแห้งแล้งขนาด ภาคกลางนั่นเนี่ย
เรียก เนี่ยเรียกตลอด
เห็นแล้วเห็นนกไปเนี่ย
เออเห็นแล้วก็เรียก
เห็นนกลงตรงไหนวะนู่นบ่
ครับ
เห็นนกบินลงนั่นน่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับฮอนความฮอนน่ะ จานแอขันบ่บอกท่านใจ
ขันหยุดแล้ว มันมีนกป่าโต้เนาะ
เอาครับ ฮอนหลายฮอนหลายพี่น้อง เอา โอ้ย พูดล่ะ
เห็นแล้ว
อยู่ซ้ายนะ
ครับมันหมานเด้อ
ครับครับมากินข้าวน้ำกันน่ะ
ครับผม ไปโอกาสหน้าเจอกัน
โอเคตามนั้น
<laughs>
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจันเนกหน้าโคกหินแฮครับพี่น้อง
นี่ก็ อันนี้ก็กินได้เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยลุงหมากยังวะเนี่ย
มันหวาน มากนี่เนี่ยมันหวานดีนี่
กินไปทั่ว
มันหวานดีนี่
ว่าเฮียไปตัวดีแต่ว่า
ไม่ออกไม่
กินของไม่ของหวานของไม่ ของปลาครับโอ้ หวานหลายหวานหลาย
ช้ำๆนี่
ชอบกิ่งไผ่นะ เคยใส่กอไผ่ เคยอยู่นะกิ่งไผ่ มันหนอกแล้วเราว่าเอาเนี่ยเอามาโจมลง ปักพื้น
นี่ถ้าเข้าป่าไปเรียกอยู่หาโอ้เล่นได้สบายเลยนก
นู่นมาอีกสองแล้วนู่น โอ้
โอ้
โดนนกได้แล้วเนี่ย
โอ้ยแต่ประเภทที่ไป ใส่แล้วก็เงียบ
เอาอาจารย์แอ้
เล่นๆแล้วก็เงียบ
ไปอ่ะ
อาจารย์แอ้แถว แถวนี้บ่ค่อยได้ยองปานใดแม่นบ่เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นขนาดนั้นใช่ไหมแถวเนี้ย
เออ
หรือเล่นก็เล่นห่างๆโอ
หา ต้องมาฝึกเอามาต้องฝึกมาฝึก
้ ถ้างั้นนกมันไม่ลนขนาดนี้นะลุงเนาะ
นี่ถ้าไปใส่จริงๆเนี่ยโอ้ นกนี่นี่อีตัวนึงเนี่ยไปอีตัวนึงเนี่ยมาเลาะอยู่นี่
นั่นดิลุงใช่ นั่นดิ มันมาเลาะไง
มาเลาะพวกนี้เรียกอยู่นี่นะ
มันมาเลาะบอกนี่เรียกอยู่
นั่นไปใส่ต้นตายนั่นเรียบร้อยด้วยนั่นน่ะต้นน้อยนั่นน่ะ ต้นบ่มีใบน่ะต้นบักลุ่มหรือต้นหยังน่ะ นั่นนี่ ต้นบักลุ่มบ่
ครับ
อันแล้วไปใส่เรียบร้อยด้วยนะ โอ้คันเอาพะเนียดมาเนี่ยเอาพวกนี้ไล่เขาพะเนียดเลยนะ ใส่เลยเนี่ย ลองมึงเลยแล้ว
มาแล้วนะนั่นจริงๆด้วย
ปึ๊บ มาอีกแล้ว
เมื่อเกาะบนหัวเลย
โอ้นกล่อนไปล่อนมาเลยครับพี่น้องครับ จันแอ่พามา นี่ครับนกอยู่ นี่ อยู่กิ่งไผ่เนี่ยครับ สี่โตเลย เขาฟูง จันแอ่ใส่หมองนี้ครับ แต่ก่อนใส่อยู่ทั้งพูนใหญ่เขามาห่ม
ขันลาก
ต้นแห้งต้นแห้ง ขอบตาเป็นแก้วครับสองกูกวาง อันนั้นอีหยังอ่ะอยู่ใต้พะเนียดอ่ะนะ
ที่นอน รังนอน
ลังนอน ดีแถวอาจารย์แอ เอานกหลายคือเก่าเนาะอาจารย์แอเนาะ ได้ยินข่าวว่า FC สิมาเอานกอีกตั้งหากได้มื้อนี่
ครับนัดไว้5 โมงครับ
นัดไว้5 โมง
จะกลับไป
ครับ
เอานกฝึก
เบอร์โทรอาจารย์แอ้นกฝึกนกฝึกต่อนกต่อมี
นี่ครับ
เบอร์โทร
06
06
1843
1843
8850ครับ
8850ครับเบอร์อาจารย์แอ้นะครับ
โทรได้ตลอดครับ
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับผม
ใกล้เคียงก็แวะมาชมได้
แวะมาชมแวะมาหาดูมาเลือกดูครับผมแต่ชี้เป้ามีไอ้หมึกหนานะครับ ตัวนั้นเปิดไว้ที่
หนึ่งใบเท้าครับ
โอ้ยหนึ่งใบเท่าเองสุดยอดเลยสุดยอดเลยตัวนั้นสวยสวยสวย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับวันนี้มาหาอาจารย์แอร์ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์แอร์ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม กับ อาจารย์ใหญ่ผมมานอนวันนี้ไม่ได้มาต่อนก
ไม่ได้ต่อนก
พักผ่อนนะลุงเนาะ
พักผ่อน
กินข้าวป่า
กินข้าวป่า
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวอิ่มๆแล้วก็นอน
ตื่นแล้ว